ต่อมาก็ กายสูตรนะอยู่ในหน้าที่53ของหนังสือเล่มนั้นนะ อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาตนะหน้าที่75กายสูตรเนี่ย ว่าด้วยธรรมที่ละด้วยกาย วาจาไม่ได้ แต่ละได้ด้วยปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกาย ไม่ใช่ด้วยวาจา มีอยู่ ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยวาจาไม่ใช่ด้วยกาย มีอยู่ ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ พึง เห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้มีอยู่โอ้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายมิใช่ด้วยวาจาเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้นี่คือพวกเรานะเป็นผู้ต้องส่วนไรๆ ขอไปเป็นผู้ต้องส่วนอาบัติไรๆอันเป็นอกุศลด้วยกายเนี่ยเห็นไหมถ้าเราละเมิดอาบัติ ข้อใดข้อหนึ่งนะที่เป็นบาปเนี่ย ถ้าละเมิดอาบัติก็น่าจะเป็นบาปไปแล้วนะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องอาบัติ ทางกายนะเช่นตียุงฉันอาหารในเวลาวิกาลเป็นต้นเนี่ยตัดต้นไม้ขุดดินรับเงินทองเป็นต้นพวกนี้เรียกว่าต้องอาบัติทางกายนะ เพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูใคร่ควรแล้วได้กล่าวกะภิกษุนั้นอย่างนี้ว่าอันนี้ว่าเพื่อนที่เขาหวังดีนะเห็นเราต้องอาบัติด้วยกายเนี่ย ก็กล่าวว่าท่านผู้มีอายุ เป็นผู้ต้องแล้วซึ่งส่วนอาบัติไรๆอันเป็นอกุศลด้วยกาย เป็นการดีหนอที่ท่านผู้มีอายุ จงละกายทุจริตบำเพ็ญกายสุจริต ภิกษุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยู ใคร่ควรแล้วว่ากล่าวอยู่ย่อมละ กายทุจริตบำเพ็ญกาย สุจริต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้เรียกว่าอันบุคคล พึงละ ด้วยกายไม่ใช่ด้วยวาจาเนี่ยต้องละนะ คือหมายความว่าถ้าเราไปละเมิดอาบัติทางกายอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ทีนี้ พระที่ท่านเป็นผู้หวังดีนะ ก็อาจจะแนะนำเราว่าเนี่ยท่านไปทำไม่ดีนะเป็นอาบัตินะท่านควรจะแสดงอาบัติเสีย แล้วก็แสดงอาบัตินี่ก็ไม่ไปทำอย่างนั้นอีกเช่น สมมติว่าเราไปละเมิดอาบัติทางกายตียุงอย่างนี้เป็นต้น เพื่อนก็จะบอกว่าตียุงไม่ดีเป็นบาปเป็นอาบัติจะไปทำอีกเนี่ย เราก็เลิก เมื่อเราเลิกไม่ตียุงก็แสดงว่าทำอันนี้เราละด้วยกายเนี่ยเป็นการละด้วยกาย เราจะต้องละบาปทางกาย ที่เป็นเหตุให้เป็นการละเมิดอาบัตินะ ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยวาจา มิใช่ด้วยกายเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ต้องส่วนอาบัติไรๆอันเป็นอกุศล ด้วยวาจา เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูใคร่ควรแล้วได้กล่าวกับภิกษุนั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุเป็นผู้ต้องแล้วซึ่งส่วนอาบัติไรๆ อันเป็นอกุศลด้วยวาจาเป็นการดีหนอที่ท่านผู้มีอายุ จงละวจีทุจริตบำเพ็ญวจีสุจริตภิกษุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวินยูใคร่ควรแล้วว่ากล่าวอยู่ละวจีทุจริต บำเพ็ญวจีสุจริตดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายธรรมเหล่านี้ เรียกว่าอันบุคคล พึงละด้วยวาจาไม่ใช่ด้วยกาย เนี่ยถ้าเรามีอาบัติ ทางวาจาเช่นพูดปดพูดส่อเสียดเป็นต้นนะหรือว่าอาบัติ ทุพภาสิตพูดแย่เพื่อนกระทบเพื่อนเพื่อหอเลาะเล่นเป็นต้นเนี่ย ถ้าเราไปต้องอาบัติทางวาจาที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องเลิก ไม่พูดชั่วไม่พูดสิ่งที่จะทำให้เกิดอาบัติอันนี้เรียกว่า ต้องอาศัยวาจาในการละเป็นธรรมะที่ละด้วยวาจา ต่อมาดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย ก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ ละทางกายก็ไม่ได้นะทางวาจาก็ไม่ได้ พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้เป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายโลภะ อันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้ พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้ต้องเห็นโทษว่าโลภะมีโทษอย่างไรนะ โทสะจุดจุดจุดโมหะจุดจุดจุดโกธะอุปนาหะ มัคคะปราสะ มัจฉริยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้า อันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้ พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ความริษยา อันชั่วช้าเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คหบดีหรือบุตร แห่งคหบดีในโลกนี้ ย่อมสมบูรณ์ด้วยข้าวเปลือก เงินหรือทองทาสหรือ คนเข้าไปอาศัย ของคหบดีหรือบุตรแห่งคหบดีผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่า โอหนอคหบดีหรือบุตรแห่งคหบดีนี้ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ข้าวเปลือก เงินหรือทอง อนึ่งสมณะหรือพราหมณ์เป็นผู้ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและ เภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่าโอหนอท่านผู้มีอายุนี้ไม่พึงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และเภสัช บริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าความริษยาอันชั่วช้าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้า อันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้ อันนี้คือว่าไม่ยินดีในคุณงามความดีหรือว่าสมบัติของคนอื่นนะกลัวว่าคนอื่นจะได้ดีกว่าตนเนี่ยก็เกิดความริษยา ความริษยานี้เราก็คงจะได้ยินได้ฟังแล้วก็คงจะพอเข้าใจแล้ว แต่ว่าตรงนี้ท่านจะเน้นว่า ความริษยากิเลสทางใจเนี่ย อาศัยกายละไม่ได้อาศัยวาจาพูดเอาก็ไม่ได้ แต่ว่าจะต้องละด้วยปัญญา ที่เห็นโทษของความริษยานั้น ที่จริงก็มีตั้งแต่โทสะโมหะเป็นต้นนั่นแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความปรารถนาอันชั่วช้า อันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้ พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้ว จึงละได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความปรารถนาอันชั่วช้าเป็นไฉนอันนี้ลองฟังดูนะ บางทีพวกเราอาจจะโดนในข้อใดข้อหนึ่งที่ว่าปรารถนาชั่วช้าเนี่ย ที่จริงบางสำนวนท่านจะใช้คำว่าปรารถนาลามกนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้มีศรัทธาเห็นไหมตัวเองไม่มีศรัทธาหรอก แต่ว่าเป็นการประกาศให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองมีศรัทธานะคล้ายๆเป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก เป็นคนที่ว่า หน้าไหว้หลังหลอกหรือว่าลับลมคมในอะไรเป็นต้นเนี่ย นะ เป็นผู้ทุศีลย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้มีศีลตัวเองทุศีลก็ปกปิดความทุศีลตัวเองเอาไว้ ประกาศตนว่าตัวเองเป็นคนมีศีลอย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นผู้ได้สดับน้อยย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้ได้สดับมาก เป็นผู้มีความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้ชอบสงัด เป็นผู้เกียจคร้านย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้ปรารภความเพียรที่จริงขี้เกียจนะแต่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเนี่ย มีความเพียรอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นผู้มีสติหลงลืมย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้มีสติ ตั้งมั่นเป็นผู้มีใจไม่ตั้งมั่นก็หมายถึงไม่มีสมาธินะ ย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้มีใจตั้งมั่น เป็นผู้มีปัญญาสามย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้ยังไม่สิ้นอาสวะคือยังมีกิเลสอยู่นะ ย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้เราว่าเป็นผู้สิ้นอาสวะ จริงๆคนอื่นตัวเองมีกิเลสอยู่เนี่ย แต่คนอื่นเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเราหมดกิเลสแล้วเนี่ยเราก็เรียกว่าสมยอมเลยนะ สมยอมคำล่ำลือเลย อย่างเช่นมีคำล่ำลือว่านายกเนี่ยหมดกิเลสแล้วนะ พอนายกได้ยินที่จริงนายกยังมีกิเลสอยู่นะ แต่พอข่าวเขา พูดกันไปว่านายกหมดกิเลสแล้ว นายกเลยสมยอมเลยนะสมยอมพยายามปกปิด ทำตัวเหมือนกับบุคคลที่ไม่มีกิเลสที่จริงนายกมีกิเลสอยู่ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรเนี่ยตรงนี้ อ๋อ คือว่า ท่านว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอ๋ออันนี้เรียกว่าความปรารถนาลามกความปรารถนาลามก ความปรารถนาอันชั่วช้านะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าความปรารถนาอันชั่วช้าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาอันชั่วช้าอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้ พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากว่าโลภะ ครอบงำภิกษุนั้นเป็นไป หากว่าโทสะ โมหะโกรธะ อุปนาหะ มัคคะ ปราสะ มัจฉริยะ ความริษยาอันชั่วช้า ตรงนี้นะเดี๋ยวจะ อ่านข้อความในนวโกวาทนะที่จริง ที่ว่าโทสะโมหะโกธะเนี่ยจะมีความหมายบางทีท่านอาจจะไม่รู้ความหมายท่านบอกว่าโทสะร้ายกาจนะ โทสะร้ายกาจ โมหะก็คือความหลงนั่นเอง ส่วนโกรธะเนี่ยเป็นคนโกรธ โกรธะนี่โกรธนะ อุปนาหะก็ผูกโกรธไว้ มัคคะลบหลู่บุญคุณท่านนะเป็นคนลบหลู่บุญคุณท่าน ปราสะเนี่ยตีเสมอยกตนเทียมท่าน นะมัจฉริยะตรณี แล้วก็ริษยาเนี่ยก็คือว่าไม่ยินดีใน ความดีหรือว่าสมบัติของคนอื่นนะอันนี้ข้อความก็ ยกมาจากนวโกวาท ทีนี้ ความริษยาอันชั่วช้าความปรารถนาอันชั่วช้าครอบงำภิกษุนั้นเป็นไปภิกษุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่า โลภะย่อมไม่มีแก่ท่านผู้รู้ ฉันใด โลภะย่อมไม่มีแก่ท่านผู้รู้ฉันใด ท่านผู้มีอายุ นี้หารู้ฉันนั้นไม่ เพราะฉะนั้นโลภะ จึงครอบงำท่านผู้มีอายุนี้ อ๋อก็คือว่า บุคคลที่รู้อยู่เนี่ย บุคคลที่รู้ตัวอยู่มีสติอยู่เนี่ยโลภะโทสะโมหะครอบงำไม่ได้นะ คือเฝ้าดูจิตตัวเองอยู่เนี่ย คล้ายๆกับว่ามีความเพียรคอยระวัง ไม่ให้กิเลสเหล่านี้เกิดนะบุคคลที่รู้ตัวอยู่เนี่ยมีสติสัมปชัญญะอยู่โลภะโทสะโมหะเป็นต้นก็จะเกิดไม่ได้แต่ว่า ผู้มีอายุเหล่านี้ ที่ว่าปล่อยให้ โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่า ท่านผู้มีอายุนี้ หารู้ ฉันนั้นไม่คือไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นกิเลสไง ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำจิตโดยไม่มีสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้มีอายุนี้โทสะโมหะจุดๆๆเป็นต้นนะ ความริษยาอันชั่วช้าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ท่านผู้รู้ฉันใดท่านผู้มีอายุนี้หารู้ฉันนั้นไม่เพราะฉะนั้นโทสะโมหะเป็นต้น ความริษยาอันชั่วช้าความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้มีอายุนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบทว่าโลภะไม่ครอบงำภิกษุนั้นเป็นไป หากว่าโทสะโมหะ ความริษยาอันชั่วช้าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่ครอบงำภิกษุนั้นเป็นไป ภิกษุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มี แก่ท่านผู้รู้ฉันใด ท่านผู้มีอายุนี้ย่อมรู้ชัด ฉันนั้นเพราะฉะนั้นโลภะ จึงไม่ครอบงำท่านผู้มีอายุนี้ โทสะโมหะเป็นต้นทั้งหมดเลยนะ ความปรารถนาชั่วช้า ย่อมไม่มีแก่ท่านผู้รู้ ฉันใดท่านผู้มีอายุนี้ย่อมรู้ คือรู้ เมื่อรู้เนี่ยก็คือมีสติสัมปชัญญะเฝ้าดู เมื่อเฝ้าดูอยู่กิเลสเหล่านี้ก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นโทสะโมหะเป็นต้น ความริษยาอันชั่วช้าความปรารถนาอันชั่วช้าจึงไม่ครอบงำท่านผู้มีอายุนี้ จบกายสูตรที่3ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะเรื่องของกิเลสเนี่ยต้องละเอาเองก็แล้วกันแต่ว่าผมต้องการอ่าน ในตอนแรกที่ว่า ธรรมที่ละ ด้วยกายธรรมที่ละด้วยวาจาเนี่ยหมายถึงพวกอาบัติต่างๆนะอาบัติต่างๆที่มีติดตัวเราอยู่ที่เราไปละเมิดอาบัติ ทางกายไว้ละเมิดอาบัติทางวาจาไว้เนี่ยพระพุทธองค์ทรง ตรัสให้พวกเราละนะ เป็นสิ่งที่ละได้ถ้าเราพอละได้เราก็รีบละนะ ละอาบัติทางกายอาบัติทางวาจานี่แหละ ก็จบนะสำหรับเรื่องของ ธรรมที่ละ ด้วยกาย ละด้วยวาจา แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของกิเลสเนี่ย เอากายเอาวาจาละไม่ได้แต่ต้องละด้วยปัญญาละด้วยความรู้สึกที่ เห็นโทษด้วยสติสัมปชัญญะ ที่ทุกท่านได้ฟังไปนะ เอาละทีนี้มาดูอีกเรื่อง